สวัสดีปีใหม่แล้ว ของไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกัน รับขวัญปีใหม่ เธอเลิงหรือไทยไว้มั่น สุขสี ปีใหม่ไม้ สุขใจ และกายรวมกัน สำราญสำราญบันเทิงวันสุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน สิ่งที่ล่วงแล้วให้แล้วกันไป อย่าได้ผูกใจ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาด ท่าน ท่านปลัดจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ได้มาพร้อมกันณที่นี้ ก็เนื่องด้วยใน โอกาสวาระดีๆที่ขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พวกเราทุกคน มาด้วยความ ผูกพัน ด้วยความรักและเคารพต่อพระท่านและครอบครัวเป็นอย่างสูง ซึ่งถือว่า เป็นโอกาสที่ดีที่พวกเรา ในฐานะของ ทั้งผู้ใต้บังคับบัญชา ทั้งผู้ที่เคารพนับถือพระท่านและครอบครัว ได้ถือโอกาสมา ขอพร ใน วาระที่เป็นมงคลอย่างนี้ พวกเรามาด้วย ความเคารพรักผูกพันต่อนายท่านและครอบครัวเป็นอย่างยิ่ง ซึ่ง จะได้ถือโอกาสที่ขอรับพรจาก พระท่านด้วยความเคารพรักและ ผูกพัน ขอ อวยพรขอส่งความปรารถนาดีต่อพระท่าน ในตัวแทนของ ที่ได้กล่าวมาแล้ว ในโอกาสนี้
กันใหม่ เราผูกใจไว้ไมตรี ประสานน้ำใจเราไม่ให้รักข้างตั้งต้น ทุกทางอย่างดี มารักกันให้คงมันทวีร่วมกันรับปีใหม่เธอ
หนึ่งที่ถือว่าโชคดีอย่างที่สุด ที่ ได้มีโอกาส ตั้งแต่ครั้งท่านเป็นผู้บัญชาการทหารบก เป็นเวลานับสิบปี ต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลาอันยาวนาน ให้พลเอกชวลิตยงใจยุทธคุณหญิงปราดเปรื่องยงใจยุทธ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ผมทราบดีว่าขณะนี้ ท่านกำลังทำงานให้กับบ้านเมืองในเรื่องสำคัญอยู่ หวังว่าสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่นั้นจะ สำลิดผลเป็นประโยชน์ในการสร้างความมั่นคงให้กับประเทศชาติสืบไป
ราชการจังหวัดนะครับ บรรดาเพื่อนข้าราชการพี่น้องประชาชนพ่อค้า แล้วก็ โดยเฉพาะยิ่งนักการเมืองนะฮะนักการเมืองทั้งในระดับชาติระดับท้องถิ่น ที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นคงต้องขอ ขอขอบพระคุณนะจากใจจริงนะฮะจากทั้งผมและก็ ภรรยาด้วย ที่พี่น้องที่เคารพมี จิตใจระลึกถึงนะครับ อย่างกรุณาเสียสละเวลามาอำนวยพรกัน ถือเป็นเรื่องที่มีความหมายมาก สำหรับตัวผมเองนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณเอาไว้ในโอกาสนี้ด้วย ก็ด้วยความเคารพอีกครั้งหนึ่งที่พวกเรา กรุณาเหลือเกินให้เกียรติมาพบปะกันในวันนี้ ก็ขออีกสักครั้งนะครับตั้งจิตอธิษฐานนะครับอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พวกเราเคารพบูชานะครับ โดยเฉพาะยิ่งเดชะพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมนะครับ โดยเฉพาะยิ่งจากองค์พระธาตุพนมก็ดี บารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ดีและทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคารพนับถือนั้นจงช่วยดลบันดาลประทานพรให้ท่านที่เคารพพร้อมทั้งครอบครัวจงประสบแต่สิ่งที่ดีที่งามมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยครับขอขอบพระคุณกับท่านครับ
โอกาสนี้เรียนกับพี่น้อง ชาวนครพนมและพี่น้องชาวอีสาน นะครับว่าปีห้าห้า เรายัง ได้ผ่านวิกฤต ทั้งทาง การเมืองและเศรษฐกิจของบ้านเมือง ไปด้วยความ กระท่อนกระแท่น ในช่วงท้ายๆปี ผมก็หวังว่า ความไม่สำเร็จ ผลความสุขกับพี่น้องในช่วงปี ห้า ห้าที่ผ่านไป ก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ย ผม ขอกราบเรียนพี่น้อง ว่า เศรษฐกิจ ของเราเองจะต้องรีบในการที่จะ ฟื้นคืนเป็นผู้นำในภูมิภาคให้ได้ การท่องเที่ยวต้องทำให้สำเร็จ ส่วนเรื่องของการเมืองเรื่องของความขัดแย้งเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องของพรบปรองดองก็ดี ผมก็มีความหวังว่าเดชอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะได้ดลบันดาลให้วิกฤตทั้งสองเรื่องนี้ได้ผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็วและบนความ ร่วมแรงร่วมใจจากทุกฝ่ายซึ่งจะนำมาซึ่งความสำเร็จของ ประเทศไทย ของชาวอีสาน ก็คงจะทำให้พอมีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็สะดวกขึ้น เรียน ตามแนวทางที่ผู้ใหญ่ในพรรค ได้ให้มาว่าเป็นการแข่งขันกัน ระหว่างพรรค เพื่อไทย อาจจะคิดไม่ตรงกัน เพราะนั้นเมื่อการเลือกตั้งสิ้นสุดเนี่ย จะต้องคืนความสุขให้กับพี่น้องชาวนครพนม อะไรที่ เป็นสิ่งที่สำคัญสูงสุดก็คือ เรื่องของพรรคที่ผู้ใหญ่เขาไว้วางใจ แล้วก็ผมเองก็เป็นสสอาวุโส นะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ปีของนครพนมก็อยากเอาความสุขทั้งหมดมาเพราะการมากราบท่านพลเอกชวลิต ในวันขึ้นปีใหม่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามเป็นสิริมงคลและเป็นความจริงใจของผมที่ได้เรียนกับผู้ใหญ่ในพรรคแล้วก็พี่น้องประชาชน ผมไม่เคย ได้ทำสิ่งใดที่เป็นการ ไม่เคารพท่านพลเอกชวลิตเพราะนั้น ทุกปีก็จะเห็นผมยืนอยู่แถวหน้าในการขอพรท่านพลเอกชวลิตซึ่งวันนี้ผมก็ได้แสดงออกกับท่านและได้รับความกรุณาจากท่านก็คิดว่า ท่านนายกเองก็ มา ตาม ความ การทำหน้าที่ที่ควรจะเป็นกับผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมือง ซึ่งก็ยืนยันว่า มันเป็นประโยชน์ของประชาชนนะครับนักการเมืองต้องเสียสละ ปัญหาความ ขัดแย้งในบางส่วนที่เป็นเรื่องส่วนบุคคล ถ้างั้นก็จะไม่ไม่ไม่คืนความสุขให้พี่น้อง
สโมสรเริงรมย์ ความพลั้งพลาดล่วงเกิน อย่ามางเมินระทม รวมน้ำใจให้เกลียวกล่อม จงถืออารมณ์อภัย สวัสดี